อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่ง และกดจอยเลือกเลเวล 1 2 3 เป็นการช่วยเหลือพวกเรานะครับ ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มันป๊อปนะครับ กลับมากับ Art History อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องศิลปินคนหนึ่งนะครับ ที่เขาใช้ medium ได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น photo ไม่ว่าจะเป็น painting sculpture หรือหนังก็ตาม และเขามีบทบาทอย่างมากต่องานศิลปะร่วมสมัยในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 และเขายังมีอิทธิพลต่อศิลปิน ชื่อดังได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปินคนนี้นั่นก็คือ William Klein
All of my life, I swear I'll spend it loving you. All my time, you can have it. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah.
ในยุค 50 นะครับ เป็นยุคที่ งาน contemporary photo หรืองานภาพถ่ายร่วมสมัยเนี่ยกำลังจะถูกเปลี่ยนผ่าน จากภาพถ่ายที่ได้รับความนิยมอย่างอองเดคาเทเบซอง ไปสู่แนวทางใหม่ๆ เพราะศิลปะร่วมสมัยมันกำลังเคลื่อนตัว abstract กำลังผลิใบออกมา งานภาพถ่ายร่วมสมัยกำลังมองหาแนวทางที่มันแตกต่าง ซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงยุค 50 และมีความแปลกแตกต่าง เราก็มักจะนึกถึงโรเบิร์ตแฟรงก์กับงาน The American ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่โรเบิร์ตแฟรงก์เท่านั้นนะครับที่จะปฏิวัติวงการภาพถ่ายร่วมสมัยในยุคนั้น William Klein ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าผลักดันอย่างมากด้วยในวงการศิลปะ คือเราใช้คำว่าวิวัฒน์ศิลปะกับเขาดีกว่า เพราะว่าเขาทำให้งานศิลปะมันมีการวิวัฒนาการในช่วงยุค 50 60 อย่างมาก William Klein เคยพูดว่าการที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในฝรั่งเศสเนี่ย มันทำให้ตาข้างหนึ่งของผมมองในแบบยุโรป ส่วนการที่ผมเกิดในนิวยอร์กเนี่ยมันทำให้ตาผมอีกข้างหนึ่งเนี่ยมองภาพแบบ street งานของ William Klein เนี่ยเติบโต อย่างมากในหลากหลาย medium อย่างที่บอกไปแล้ว ทั้งภาพถ่ายทั้ง sculpture painting หรือภาพยนตร์ และรวมไปถึงภาพถ่ายแฟชั่นด้วย William Klein เนี่ยเขาเติบโตมาในครอบครัวชาวยิวนะครับซึ่งอาศัยอยู่ในนิวยอร์กตั้งแต่รุ่นคุณปู่เขาเนี่ยเปิดร้านตัดเสื้อผ้าซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ครอบครัวของคายเนี่ยค่อนข้างจะมีฐานะอยู่พอสมควรนะคุณพ่อของคายเนี่ยเขาเป็นนักเล่นหุ้นจะเรียกว่าอย่างไรก็ได้สมัยนี้เรียกว่านักเล่นหุ้นจนกระทั่งปี 1929 ซึ่งพอเราพูดปีเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือ Great Depression การล้มระเนระนาดทางการเงินของอเมริกา ซึ่งแน่นอนว่าการที่พ่อของคายเล่นหุ้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาหมดเนื้อหมดตัวไปเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการเป็นอยู่ของครอบครัวคาย ก็เปลี่ยนไปทันทีณวันนั้นเนี่ยคายมีอายุ1ขวบเท่านั้นเองเขาก็ต้องย้ายไปสู่พื้นที่ที่เป็นสลัมในนิวยอร์กเพราะฉะนั้นคายเนี่ยเติบโตมาจากพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แน่นอนว่าในช่วงนั้นมันไม่ใช่แค่คายหรอกยังมีคนอีกเป็นล้านที่เติบโตมาในรูปแบบที่คายเป็นจากผลกระทบของ Great Depression แต่การที่คายเติบโตในพื้นที่ที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็ใช่ว่าจะทำให้คายเสียคนหรืออะไรก็ตามนะครับพ่อของคายเนี่ยพาคายไปที่โมมานะครับ Museum of Modern Art นั่นเองซึ่งกลับไปดูได้ในตอนเก่าที่เราเล่ามานะตั้งแต่วันที่คายได้เห็นได้เข้าไปดูในโมมาเนี่ยมันก็เรียกว่าแทบจะเป็นบ้านของคายเลยทีเดียวณวันนั้นเนี่ยคายอายุ 13-14 เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยยอมเหนื่อยที่จะข้ามฟากจากฝั่งหนึ่งของนิวยอร์กมาอีกฝั่งเพื่อจะมาดูงานศิลปะเพื่อที่จะมาดูนิทรรศการในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับตอนนั้นเนี่ยคายเนี่ยเขาก็โดนเกณฑ์ทหารแล้วก็ให้ไปประจำการอยู่ที่เยอรมันสักพักหนึ่งก็ถูกย้ายจากเยอรมันไปสู่ฝรั่งเศสซึ่งนั่นแหละเรียกว่าเป็นโชคชะตาของคายที่ทำให้ ได้ไปอยู่ที่นั่นหลังจากที่สงครามจบคายเนี่ยเขาก็ปักหลักอยู่ที่ฝรั่งเศสไปเลย สำหรับใครที่สนใจสินค้าและคอร์สเรียนต่างๆนะครับสามารถเข้าไปในเว็บ www.wolfinsheep.co เป็นการช่วยเหลือพวกเราได้อีกทางด้วยครับ แล้วก็ร่ำเรียนหนังสือที่นั่นคายนะครับเขาก็เลือกที่จะเรียนศิลปะแล้วก็คนที่สอนเขาคือเฟอร์นานลีเกอร์นะครับไม่รู้อ่านถูกมันเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยลีเกอร์เนี่ยเขาเป็นศิลปินชื่อดังทำงาน pop art ที่มีสไตล์แบบ cubism ซึ่งการที่ทำงานแบบ cubism ในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นหัวก้าวหน้ามากจริงๆแล้วลีเกอร์เนี่ยเป็นศิลปินที่มีหัวก้าวหน้ามาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 แล้วนะครับเขาทำงานหลากหลายทั้ง sculpture painting หรือแม้กระทั่งหนังนะครับซึ่งเขาเคยทำหนังร่วมกับ ศิลปินที่ขี้ทดลองเหมือนกันก็คือแมนเรย์นะครับศิลปินอเมริกันที่เรียกว่าเก่งมากๆวันหนึ่งเดี๋ยวจะทำเรื่องแมนเรย์ให้ฟังจริงๆลีเกอร์เนี่ยนะครับช่วงก่อนสงครามโลกเนี่ยเขาเดินทางไปที่อเมริกาก่อนนะเพื่อที่จะไปจัดงานนิทรรศการไปแสดงงานแล้วก็ต่อด้วยไปสอนที่เยลแต่พอหลังจากสงครามโลกเนี่ยเขาก็เดินทางกลับมาที่ฝรั่งเศสมันเป็นโชคชะตามากนะครับคายนะครับเขาก็ได้เรียนรู้จากลีเกอร์มากๆเรียกว่าจริงๆแล้วลีเกอร์มีอิทธิพลต่อเขาค่อนข้างสูงเพราะว่าลีเกอร์เนี่ยผลักดันเรื่องการวิวัฒน์ของศิลปะเอามากๆเลยอย่างที่บอกแล้วก็มีความหลากหลายของการทำงานซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคายเนี่ยทำงานหลากหลายเหมือนที่ลีเกอร์ทำเลยปี 1952 นะครับเป็นปีที่คายได้ แสดงนิทรรศการ solo exhibition ครั้งแรกนะครับแต่ว่าเป็นงาน sculpture โดยที่เขาใช้เทคนิค Kinetic Art นะครับ Kinetic Art คืออะไร Kinetic Art ก็คือถ้าเรานึกง่ายๆคือ mobile แขวน mobile มีการ balancing นั่นแหละคือ Kinetic Art ในยุคนั้นก็เป็นที่นิยมซึ่งงานนี้นะครับคายเขาก็ร่วมมือกับสถาปนิกชื่อแอนเจล่ามาเกลอตติเพื่อที่จะสร้างเป็นงาน Kinetic Art อันนี้นอกจากคายจะใช้ Kinetic Art แล้วนะครับเขายังผสมรูปแบบของ Abstract ซึ่งณวันนั้นเนี่ย Abstract มันเป็นงานที่กำลังได้รับความนิยมสิ่งที่สำคัญในนิทรรศการนั้นอีกเรื่องนึงนะครับก็คืออเล็กซานเดอร์ ลีเบอร์แมนนะครับซึ่งเป็นบรรณาธิการของ Vogue เนี่ยก็ได้ไปดูงานนี้ด้วยซึ่งณจุดนั้นเนี่ยลีเบอร์แมนก็เลยรู้จักงานของคายเป็นครั้งแรกหลังจากงานนิทรรศการครั้งนั้นนะครับคายก็สนใจเกี่ยวกับ photography ขึ้นมาเขาไม่มีพื้นฐานเลยนะครับทุกอย่างก็คือเขาก็เริ่มทดลองในเครื่องมือทุกอย่างรวมไปถึงเรียนรู้ในการถ่ายเรียนรู้ในการวางเฟรมเรียนรู้ในการ compose แล้วไม่ใช่แค่เรียนรู้เฉยๆแต่ว่าเขาพยายามที่จะใช้ medium นี้นำไปสู่การแสดงออกซึ่งสิ่งที่เขาคิดหลังจากที่คายเนี่ยเขาได้ฝึกฝนเกี่ยวกับ photography ไปแล้วนะครับเขาก็ มีโปรเจกต์ในหัว ที่แบบว่าอยากทำมาก เขาก็เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดก็คือนิวยอร์กนะครับเพื่อที่จะไปทำโปรเจกต์นี้จริงๆแล้ววิธีที่คายพยายามจะนำเสนอเนี่ยมันมีลูกผสมหลายๆอย่างเช่น งานที่มีความดิบ และเข้าถึงหัวใจแบบไดแอนแอร์บัส หรืองานที่สมบุกสมบันในสงครามแบบดอนแมคคอลลินหรืองานที่มีความคิดสร้างสรรค์เจือเจือกับ painting ในแบบองเรคาเทเบซองสามคนเนี่ยเรียกว่าเป็น influence ในงานของเขาถูกผสมผสานผสมผสานจนออกมาเป็นสไตล์ที่เขาจะใช้วิธีนี้กับโปรเจกต์นี้คายนะครับเขาก็เข้าไปในย่านฮาเลมซึ่งเป็นย่านเรียกว่าแหล่งสลัมของนิวยอร์กมันเป็นย่านที่เรียกว่าน่ากลัวสำหรับคนแปลกหน้าโดยเฉพาะอย่างคายเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นคนแปลกหน้าสำหรับที่นั่น แต่คายไม่ได้มีความกลัวเลยเพราะเขารู้สึกว่าเขาก็เติบโตมาอย่างนี้เหมือนกันสไตล์ที่คายได้ใช้กับงานนี้เนี่ย มันเรียกว่าแปลกกล้ามากๆในการที่จะทำไม่ว่าจะเป็นภาพเบลอหลุดโฟกัสเป็นภาพขาวดำที่ grain แตกยับทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันสวนกับทุกอย่างที่มันมีตามหลักภาพถ่ายซึ่งหลายๆภาพที่เรารู้จักคายเนี่ย ก็มาจากงานนี้แหละทั้งหมดเนี่ยถูกรวบรวมอยู่ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Life is Good and Good for You in New York นั่นเองแต่งานนี้ไม่มีสำนักพิมพ์ไหนกล้าที่จะตีพิมพ์งานของคายเลยนะครับเพราะเขามองว่ามันดิบแล้วก็มันก็แปลกประหลาดเกินไปซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้มันก็เป็นชะตากรรมที่ไม่ได้แตกต่างกันเลยกับโรเบิร์ตแฟรงค์ ที่สร้างงาน The American ขึ้นมาถ้าจำได้ก็คือไม่มีใครยอมรับแล้วก็เรียกว่าโดนสาปส่ง จากคนอเมริกันมากมายเช่นกันแต่คนที่เห็นคุณค่าของงานคายกลับเป็นลิเบอร์แมนจำได้ไหมอเล็กซานเดอร์ลิเบอร์แมน คนที่เคยไปดูงานนิทรรศการเมื่อปี 1952 นั่นเองเขาเป็นบรรณาธิการของ Vogue และเขาก็เห็นว่าคายเนี่ยสามารถถ่ายงานแฟชั่นได้ทั้งที่ คายไม่เคยถ่ายงานแฟชั่นเลยแต่เขาเชื่อเรียกว่าเชื่อใน taste ของคายคายก็ไม่ทำให้ผิดหวังเขาชอบผลงานของซอลไลเทอร์อยู่แล้วซอลไลเทอร์เนี่ยเป็นศิลปินที่สามารถใช้เลนส์ tele จัดการกับเฟรมภาพและคู่สีได้อย่างลงตัวมากๆสวยงามมากๆซึ่งวันหนึ่งเช่นกันเราก็จะเล่าเรื่องซอลไลเทอร์ให้ฟังณจุดนี้เนี่ยคายก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการของซอลเนี่ยน่าสนใจมากถ้าเอามาใช้กับแฟชั่นคายก็เลยหยิบเอาเลนส์ tele นะครับมาใช้กับงานแฟชั่นเลยผลที่ได้รับก็คือมันกลายเป็นพลิกวงการภาพถ่ายแฟชั่นทุกๆคนต้องหันมามองว่า William Klein คือใครช่างภาพคนนี้คือใครย้อนกลับมาที่งานเดิมของเขานะครับ Life is good and good for you in New York แม้ว่าคายจะเป็นที่ยอมรับในวงการทุกคนรู้สึกว่าแบบโหเจ๋งมากก็เรียกว่าเป็นลูกรักของ Vogue ก็ตาม แต่ไองานชิ้นนี้เนี่ยก็ไม่มีใครยอมตีพิมพ์ให้เขาอยู่ดีเพราะว่าทุกคนมองว่ามันดิบเกินไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในปี 1956 ก็มีสำนักพิมพ์หนึ่งที่ฝรั่งเศสยอมตีพิมพ์และมันก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับเพราะว่าในปี 1957 ก็ชนะรางวัล Prix Nadar ของฝรั่งเศสนะเป็นงาน photobook ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานั้นนอกจากจะชนะรางวัลแล้วสิ่งสำคัญกว่านั้นคือมันกลายเป็นงานทรงอิทธิพลมากๆต่อศิลปินในยุคต่อๆมา โดยเฉพาะศิลปินคนหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดีนั่นคือไดโดะโมริยาม่างานของ William Klein เนี่ยส่งผล อย่างชัดเจนนะครับต่องานของไดโดะและศิลปินอื่นๆอีกหลายๆคนในระหว่างที่คายทำงานให้ Vogue เนี่ยนะครับเขาก็เริ่มที่จะสนใจใน medium อื่นๆที่นอกเหนือจากการถ่ายภาพนั่นก็คือ การถ่ายหนังเขาก็เลยเริ่มทดลองถ่ายหนังสั้นๆก่อนชื่อ Broadway by Light เป็นการถ่ายภาพใน Times Square ตอนกลางคืนซึ่งมันมีไฟนู่นนั่นนี่แล้วก็เอาภาพเหล่านั้นเนี่ย มาทำให้มันเป็นวิชวลในแบบที่เขาต้องการในสมัยนี้มันคงง่ายอ่ะซ้อนไปซ้อนมาหรือเดินตัดต่ออะไรไปแต่ว่าสมัยนั้นก็เป็นเรื่องยากก็ถือว่าเป็นงานทดลองงานแรกของคายต่องานภาพยนตร์การที่คายนะครับเขาอยู่ในวงการแฟชั่นมาถึงณวันนั้นน่ะก็เกือบ10 ปีแล้วในปี 1964 นะครับด้วยความที่เขาเริ่มหลงไหลในการทำหนังเนี่ยก็ในปี 1964 เนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่าคาย ทำงานในวงการแฟชั่นมาเกือบ10 ปีแล้ว บวกกับเขากำลังตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับ สื่อใหม่ของเขาก็คือภาพยนตร์เขาก็เลยเลือกที่จะทำหนังเรื่องแรกของเขาที่ชื่อว่า Who Are You Holly McGoo ซึ่งมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับวงการแฟชั่นซึ่งมันก็จะแบบมีการจิกกัดเหน็บแนมต่างๆปี 1965 นะครับคายกับ Vogue เนี่ยก็หมดสัญญากันพอดีแล้วคายเองเนี่ยก็หมดความสนใจหมด passion ต่อการถ่ายภาพแฟชั่นแล้วซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเขาเริ่มหันไปหลงไหลงานภาพยนตร์อย่างจริงจังในปี 1966 นะครับสารคดีที่ชื่อว่า Cassius the Great ที่ว่าด้วยเรื่องมูฮัมหมัดอาลีนักมวยชื่อดังที่เรียกว่ารู้จักที่จะเล่นกับสื่อเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า การเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาในการที่แบบเรียกร้องความสนใจมันทำให้ณวันนั้นมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยโด่งดังอย่างมากซึ่งคายเนี่ยก็สนใจในการทำสารคดีอันนั้นเขาก็เลยเรียกว่าเกาะติดมูฮัมหมัดอาลีตลอดเวลาเลยจนได้เป็นหนังที่น่าสนใจมากทุกวันนี้เนี่ยจะเรียกว่าสารคดีเรื่องนี้เป็นสารคดีสำคัญเรื่องนึงในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับหลังจากการทำสารคดีเรื่องนั้นเนี่ย ตลอดยุค 60 นะครับงานของคายเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความเป็น politics มากขึ้นตามยุคสมัยเพราะว่าในยุค 60 หนุ่มสาวเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้กับอำนาจรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิความเท่าเทียมหรืออะไรต่างๆมันก็เลยส่งผลต่อตัวคายเองด้วยแล้วก็งานของเขาด้วยสารคดีอีกเรื่องนะครับที่อยากจะแนะนำให้รู้จักเลยก็คือในปี 1970 ในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่คนผิวดำเนี่ยออกมาเรียกร้องสิทธิ ของตัวเองอย่างมาร์ตินลูเทอร์คิงความเชื่อของเขาด้วยวิธีที่สันติก็ทำให้เขาถูกยิงตายมันทำให้อีกกลุ่มหนึ่งมีความคิดที่ตรงกันข้ามเลยว่าวิธีที่เป็นสันติวิธีเนี่ยไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น แต่วิธีที่ใช้ความรุนแรงสิถึงจะได้ผล นั่นเป็นที่มาของหนังสารคดีที่ชื่อว่า Eldridge Cleaver Black Panther Black Panther นั้นก็คือ Black Panther Party นะครับเป็นพรรคที่ณวันนั้นเนี่ยเป็นกองกำลังติดอาวุธ คายเองก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็ถ่ายทำเป็นสารคดี ไร้ซึ่งความกลัวใดๆทั้งสิ้นถึงขนาดเคยโต้เถียงอย่างรุนแรงกับ หัวหน้ากลุ่มมาแล้วคายนะครับไม่เคยหยุดที่จะทำงานศิลปะเลยไม่ว่าจะเป็นยุค 70 80 90 อย่างยุค 80 เขาก็กลับมาถ่ายภาพอย่างจริงจังอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะยิ่งแก่ลง โรยลาลงไปเขาก็ไม่เคยที่จะหยุดพักการทำงานศิลปะเขาจะมีกล้องติดตัวเขาเสมอณวันนี้เนี่ยคายใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะครับที่ฝรั่งเศสประเทศที่เขารัก แล้วก็รู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ในวัยที่ณวันนี้อายุ 94 ปีอายุยืนมากมีคนเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณหยุดเฟรมหนังของคายเนี่ยแล้วคุณก็เอาเฟรมนั้นน่ะออกมานะมันจะกลายเป็นภาพภาพหนึ่งที่ดีเลยของคายและเราก็เชื่อว่าคายก็ยังไม่หยุดที่จะสร้างผลงานต่อไปจนวันที่เขาหมดลม ขอบคุณสำหรับการติดตามชม Art History ในวันนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยถ้าชื่นชอบผลงานของเราครับ